ขอญาติโยมสาธุชนทุกๆ ท่าน ศิษย์หลวงปู่ทอง อุทยญาโณ วัดราชโยธา เชิญตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหน้าหลวงปู่นะครับ ขอให้ตั้งนะโมสามจบ Namo buddhāya, nama buddha, sabbe sattā paṭikkamantu bhūtāni. Namo buddhāya, nama buddha, sabbe sattā paṭikkamantu bhūtāni. Namo buddhāya, nama buddha, sabbe sattā paṭikkamantu bhūtāni. ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง แคล้วคลาดจากโรคโควิด โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ ขอบารมีหลวงปู่ทองปกเกล้าปกกระหม่อม ขอเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เจริญลาภผลจังงัง แคล้วคลาดคงพันชาตรี เป็นมหาอุดบำบัดป้องกันทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูหมู่สัตว์ร้ายแจ้งให้ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อน ดลจิตดลใจในทางที่ถูกที่ควร ประสิทธิกายวาจาใจในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ Buddho so bhagavāti หลวงปู่ทอง อุทยญาโณ Ācariyo me bhante hohi. สาธุ สาธุ สาธุ